วันนี้เรามีของเล่นใหม่มาอีกแล้วครับ เป็นงานโฟมแผ่นเหมือนเดิมครับ เป็นโฟม5มิล รุ่น F4D เป็นของน่าจะเป็นขององค์การนาซาครับ ตัวนี้จะใช้เป็นมอเตอร์กระดิ่งนะครับคล้ายๆมอเตอร์เรือครับ 2215 3,200 kV ใบเบอร์64 63 63แล้วมาดูข้างในครับว่า speed เราใช้อะไร speed 60A ครับ speed 60A ของ Hobbywing servo 2ตัวครับ ใช้ระบบ mix ในการบิน แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าผลการบินจะเป็นยังไง แบตนี่ก็ยังไม่รู้เลยว่า CG อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปงมบนท้องฟ้าครับว่าการบินจะเป็นยังไงแล้วเราต้องแก้ไขอะไรบ้าง เดี๋ยวให้มือโปรเรา test กันเลยครับ
ยากตรงใช้แบบ
โอเคครับ นี่เราก็จะมาทำการใส่แบตนะครับ โดยมือโปรของเราครับ อาจารย์ว่า
โปรอีกแล้ว
มือโปรครับมือโปร นี่ลำต้นแบบครับลำทดสอบ ไม่รู้ว่าการบินจะส่งผลยังไงครับ อันนี้เป็นระบบ mix เป็นการทำงาน2 aileron นี่ครับทุ่งนี้นะครับฝนมาแล้วครับ สวยครับ ทุ่งหญ้าเขียวชอุ่ม มองแล้วเป็นธรรมชาติครับ แล้วก็เหนื่อยงานเหนื่อยการ มาเราก็มาสนุกกับ มุมหนึ่งที่เรารักที่เราชอบครับ เอาแล้วครับ ใส่แบตเรียบร้อยแล้ว
ก็รู้
ปีกน่าจะอยู่ประมาณ70ครับไม่ถึง80ครับ เพราะว่าบัณฑิตเจ็ตปีก บัณฑิตเจ็ตตัวนี้เป็นปีก75ครับ เป็นความเร็ว ตัวนี้รู้สึกว่าเล่นมาเกือบ2 ปีแล้วครับ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขาหมดเดี๋ยวเขาหมดเอารีโมทลง เรียบร้อยแค่เสียบไม้เลย เสียบไม้เสียบไม้ เสียบแบตใหม่ ไม่ต้องก็ได้
ใส่เลยนะ โอ้ยลืมล็อกตัวนี้มา อยู่ไหมเนี่ย
เอาวะ เข้ามันเข้าโหมดแป๊บนึงครับ
ได้เลย
โอ้
โคตรเยอะ
โหอย่างเยอะครับ aileron
ไม่ทิมครับ
ซ้ายขวา
เล่นร้อยไปเลยครับ
โอ้จะทิมไหมนะครับจะทิมไหม เอาละครับ ถึงเวลาที่รอคอยกันมานานแล้วครับ เอาแล้วเกือบ เฮ้ย เดี๋ยวทิมก่อนครับเดี๋ยวทิมก่อน เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับยังไม่เข้ามือ
จะไปสูงๆเลยครับ
เดี๋ยว first flight ขอแก้อาการสูงๆก่อนนะครับ ครับตอนนี้ยังคุมไม่ค่อยอยู่ครับ FF first flight ครับ สวยครับบินสวย
มันยังกินอยู่
เดี๋ยวครับยังกินอยู่ครับอาการยังกินอยู่ ยังกินอยู่ครับ
นิดหน่อยครับเดี๋ยวค่อยมาพักเลย
รู้สึกว่าจะกินซ้าย บินสวยครับ เอาแล้ว เดี๋ยวเราจะ slow pass ผ่านหน้าสวยๆให้นะครับ เดี๋ยว
เอาไปตามแม่งเลย
เราก็ไปเลี้ยวเข้าต้นตาลครับ โอ้โหครับ เข้าเป้าหมายครับ หน้าเริ่มแล้วครับเริ่มทิมอยู่มือแล้วครับ เริ่มทิมอยู่มือแล้ว โอ้โห ยังครับยังไม่หวาดเสียวครับยังไม่หวาดเสียว
เฮ้ยมันก็ไอ้นี่เอง
เลี้ยวพอป่ะวะ รู้สึกว่าเลี้ยวอาจจะน้อยไปครับสำหรับอาจารย์วา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันข้างมันจะยู่ไปยู่อ่ะ เดี๋ยวนะ
ลมข้างบนแรงครับ
เนี่ย
ลมข้างบนแรงครับดูจากฝนกำลังจะมาเลยครับ
นิ่งบ้างมันตีซ้ายบ้างขวาบ้าง
ความเร็วต้องถึงเลย มาแล้ว มาแล้วเริ่มต่ำแล้วเริ่มต่ำแล้ว แล้ว เอาแล้วครับ
เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ย
เอาแล้วครับ สาบานว่า first flight ครับ ขึ้นสูงแล้วครับ ดิ่ง
ประคองยากอยู่เหมือนกันนะมันซ้ายขวาซ้ายขวา
น่าจะเก็บไว้เล่นหลายลำหลายวันนะครับ
มันจะลงยังไงเนี่ย
ส่วนลมลง
เดี๋ยวลงเลยนะ
ฮะ
มันสู้ลมมันไม่มาลมแห้งว่ะมันเป็นลูกอ่ะ
ลมแรงครับลมแรง หวาเดี๋ยวผมลองมั่งดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมลองมั่งเดี๋ยวเอาเครื่องบินลงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมั่ง อันน่า
เดี๋ยวลองดูครับ เป็นยังไง
มันเร็วมันเร็ว
โอเคครับไปแล้วครับ ลองให้เบิร์ดบินดูนะครับ คุมยากหน่อยครับลม
โอเคนะครับผ่านครับ แต่รู้สึกว่าเลี้ยวเร็วครับมันเลี้ยวไวมากเลยครับ พอเลี้ยวไวผมก็เอาเองไม่ได้ครับแตะแล้วเลี้ยวเยอะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราขอมาตั้งเลี้ยวใหม่ครับ
เดี๋ยวค่อยตั้ง
เวลาตั้งครับเราก็
นะครับ
ช่อง กดโอเคค้างนะครับ พอกดโอเคค้างเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่กุญแจนะครับไปที่กุญแจเราปรับมิกนะครับ เราปรับมิกช่องนี้เราอย่าไปปรับนะครับถ้าปรับก็ต้องปรับให้ค่าเท่ากัน ถ้าค่าต่าง aileron จะยกไม่เท่ากันนะครับ ถ้าค่าต่าง aileron จะยกไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาเราปรับ เราต้องไปที่ elevon ครับ ช่องหนึ่งนี่คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับช่องสองก็คือ up down ครับถ้ามันเลี้ยวเร็วเกินไปปุ๊บแล้วก็โอเคลงมาครับแล้วก็ลดค่า40ลดลงเหลือสัก30 30ก็ได้ นี่ก็คือจะเลี้ยวช้าลง แล้วก็กด cancel ค้างนะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะทำให้การทำงานซ้ายขวาช้าลงครับเมื่อกี้ไวเกินครับผมก็เอาไม่ทัน เดี๋ยวเรามาลองใหม่อีกรอบนึงนะครับ
ไปลิงก่อนดีกว่าฝนจะมาเบิร์ด
โอเคครับฝนมาด้วย นี่ครับโอเคครับ ผ่านครับถือว่าการเลี้ยวสมบูรณ์ครับ ลำบินดีคออากาศสูง โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ